แล้ว
จับปลาใส่กระโดดเอาเอาสิ
พูดโอ้ย นั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้วเริ่มทะลึ่งกันละบาดนี้
ผู้น่ะสูงใกล้สูงหน่อยพี่เว้ยเอ้ยสูงหน่อยเด้พี่ใหญ่เพิ่มหมดนะ
ขาเพิ่นยาว
เมื่อวานขึ้นรถครับผม
เออ
ขึ้นรถสูงสูงกว่ารถเนาะ
เตเออ
บ่อยู่แล้ว
ป้าดผมว่า
แม่น
มันอ่อน
เฮาแนมมึงขึ้นหน่อย
ครับผมในมองมันเล็กๆนะครับแต่ว่าเวลาขึ้นรถโอ้
แต่ไปขึ้นรถใกล้หน่อยสิ
เป็นคือตัวใหญ่แท้ ไอ้ยะไอ้ยะ
ไปรถปิกอัพมันขึ้นไปปุ๊บก็อ่อนยุบเลยแล้ว
ครับผม
เอาหันหน้าจุ๊บจุ๊บกันหน่อยทักทายกันหน่อย
วันนี้ก็ไปเสริมแหนบครับผม
เออ
เสริมแหนบ
โม
ระวังเด้อระวังเด้อนะโมมีมีดได้
โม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 
นะโมมีมีดได้
หยอกน้องหยอกน้อง
เอาเอ
เอานั่นเอานอน
เอา
า
ขึ้นเลยให้
โชว์คนละเทีย
โอ้คนละเทือ
เพิ่มขึ้นเลย
เอ้ยหนูกับโชว์ได้คือกันพี่เพิ่มว่าซั่น
เอาเลยเอา ยังว่ามันนอนเฮ็ดหยังว่าสิว่าติเนาะ
โอ้ เอานะครับรักกันเด้อคุณแม่นะครับดูน้องนโม
พี่เราบ่กล้าเฮ็ดน้องค่ะนี่
นะครับ ใช้เพิ่มอย่าไปทำน้องนะ
นั่นนั่นนั่น
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
โอ้ย
นี่
นี่แหละเขาว่าอันลูกผู้ชายเนาะ
โตมาขึ้นเอาขึ้นเอง โตมาขึ้นเอาขึ้นเอง
ลูกผู้ชายคือเขาว่านั่นแหละ
ยายเพิ่มให้นอนให้ขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
นะครับใช้เพิ่มนอนให้ขึ้นไม่ยอมขึ้น
ไม่เอาขึ้นมานี่
นะครับน้องนโม
ขึ้นน้ำโมเองเลย
นอนคนละทีนะครับ
เอานอนลงอีกนอนลง
พี่เพิ่มอันมาเข้าโรงเรียนหม่องนี้ม่วนๆมาเด้อหล่าเอ้ยว่าซั่น
นะครับเดี๋ยวถ้าได้เข้าเรียน ทั้งสองเชือกทุกเชือกนะครับ น้องนโมก็ได้เข้าชายเพิ่มเข้าเสร็จแล้ว
เอานะโมโชว์เหมือนพี่เพิ่มแล้วนะคะนี่
นะครับเดี๋ยวจะปล่อยให้เล่นด้วยกันนะครับ
โชว์แล้วโชว์แล้วโชว์คนละสเต็ปนะคะนี่
โอ้ยมักกันแห้งนะครับถูไปถูมาเดี๋ยวหวยออกนะครับ
<laughs> พี่เพิ่มได้ตัวใดก็บอกนะโมน้ำเนเด้ออ้าวโชว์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 อะไรโชว์ยกล้อให้พี่เพิ่มมึงนี่ พี่เพิ่มพี่เพิ่มโชว์ยกล้อให้ดู
เอา ใจเพิ่มก็นอนลงใจเพิ่มนอนลง
นะครับเคยอยู่ด้วยกันนะครับคู่ความผูกพัน
พี่เพิ่มเข้าโรงเรียนไม่โชว์เดี๋ยวหนูโชว์
รักกัน
รักกัน
ให้ดูเองว่าสัน
รักกัน
ครับ
พี่ว่ารักกันรักกันเอานอนลงนอนลงนอนนั้นทั้งสองเลยเอาเอา
โอ้ยของข่อยแล้วดื้อคัก
ดูขาหลังดูขาหลัง
ดื้อกว่าพี่เพิ่มเอา
เอาละ
ดูนะ ทับกันไปทับกันมาแล้ว
ช้างต่อตูดแล้วนี่พี่ คุณครูไปทางไหนหมดเด้อคุณครูเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งเด็กหน่อยสิตีกันเด้อ
คุณครู วันนี้
น้ำมนต์หาน้ำมนต์
คุณครูเป็นไปธุระครับผม
ตีคุณครูไปธุระ
ถือไปตัวละ
ครับคุณครูอีกท่านหนึ่งครับเพิ่นก็ไปธุระ
จ้าธรรมดาเนาะคนเฮากับมีธุระแน่
นะครับสองท่าน
ต้องมีธุระเนาะ
เดี๋ยวคุณครูเปิ้ลก็มาแล้วพรุ่งนี้
มือสะดวกมือบ่สะดวก
วันพรุ่งนี้ก็มาเลยครับผม
ธรรมดาก็ต้องธุระเนี่ย
ครูเปิ้นไปไส
เพิ่นไปธุระครับเข้าหนึ่งครับผม
อ๋อไปธุระ
ตีนใช้เพิ่มเตะบ่ตีนน้ำโมเตะเนาะ
ตีนน้ำโมเตกตัวผาพื้นแหมพื้นตีนแหม
มันหนักหลายแบบ
เอาหาวแล้วบัดเอา
บ่หูคือกันเตกแต่หน่อยเลย
ใช้เพิ่มหาแล้วเอา
เดี๋ยวก็หาย
อ่ะรักกันรักกันหน่อย รักกันหน่อยหันหน้าหันหน้า
แล้วกันหน่อยใช้เพิ่มถอยใช้เพิ่มถอย นะครับคู่นี้ นะครับถูกกันนะครับผมนะครับ
ครูจิน ครูจินแต่ก่อนนะคะนี่ แต่ก่อนเป็นครู
แต่ก่อนนี่ชายเพิ่มนี่ นะครับเอาขาหลังนี่โป๊ะเลยนะครับเตะเลยเตะ
ซื้อมือผมหายแล้วครับ
น้องนโมนะทุกวันนี้น้องนโม
น่านน่านน่านนะโม
กาหลัง
เอาคืนครับผม
นะโม เอ้าแนมหาบ่เห็นพี่เพิ่มละบัดนี้ เจ้าสู้สิของกันเด้ หันหน้ามาหันหน้ามาเมืองเร็วๆพี่เพิ่ม
โอ้น่าจะได้หวยแล้ว
หันหน้ามาหันหน้ามาเนี่ยสุดเลย
จะได้หวยแล้ว
เอา โมโมเป็นที่เพิ่ง
หวงเมหวงเมใช้เพิ่มหวงเมโม่วะเออเอาเอาเออเอา
อ๋อ
แม่ผมแม่ผม
เอ้าใช่เพื่อนว่าถูแม่เจ้าก็ได้ดอกนี่ถูเจ้าเลย
เอาเอาให้มัน เอาเออเอาเออสีเมโม่ก็ได้เมโม่ใจดีเออ
ถูแม่เจ้าเลย
แม่มูงงแล้วค่ะลูกฉันทำไมเยอะจังมีแต่ลูกผู้ชาย มีแต่สุดดื้อเลยว่าสันแม่มูว่า ฉันละงงเลย อ้าวให้น้องถูในเมโมจะเข้า
อ่ะเอาละเอาละ
ไอ้ยมมาเขามาส่งดิ
อ่ะกรรมการอยู่นู่นละอ่ะ
นะโม
ไม่เพิ่มง่ายออกตัวนะโม
ง่าสิกระเด็นได้
ง่ายออกข้างหนึงครับผม
ง่าสิกระเด็นได้อ้วน
โอ้ น้องนโมนี่ง่ายออกแล้วบ่ครับ
ง่าออกกันน้อย
เว้ยต้นง่ากันเลย
อ๋อ
ๆอ้าว
วะต้นง่ากันเลย
เสียงไผ
ต้นง่า
นะครับงาออกแล้วนะ
เออ
เสียงไผเสียงไผ
ต้นง่าเด้ เออติดต่อต้นง่ากันเฮา
ถ่ายเพิ่มกำลังออกข้างหนึ่งครับ
น้อยๆนี่
เจ
เดี๋ยวปีหน้าซ้อมต้นง่ากันเลยสองไอ้นี่ โซ่โซ่โซ่รุ่นปิ๊กปิ๊ก
โอ้ยเสียงพี่เพิ่มแต่ดิว่าแต่เสียงนะโมดีใจเบิด
น้องนโมนี่เก่งนะครับขึ้นรถได้นะครับ
ลำ
อ่อนอ่อนแล้วอ่อนแล้ว บ่ได้เอาข้าวหลามมาฝากนะโมกินหมดถือมาแล้วนะโมกินหมดกลาง
บ่ได้บ่ได้
เฮ้ย
ทาง
มีการเล่
กวนเฉยนะกวนเฉยนะ
นขาล่างเลยเว้ย
เออ
แน่แน่เด้อ
เออ
แน่จับ
นักเลงนักเลง
เออ
ขาไว้แน
เอ้แน่แน่
ได้
่
แน่
ยังโม
เอาตู้วิธีเลยตัวนี้นักเลงนี่นะโมนะโม
โม ลุกขึ้นแน่ๆ
เผือบ่ได้นี่
เอ๊พี่
โอ้เดี๋ยวนี้
อย่าเกเรอย่าเกเรใส่พี่
โอ้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้แบบนี้บ่ได้
รู้จักเล่นข้างล่างเลยเว้ยเก่งเลยปะ
เก่งแล้วนอน นอนหยอกพี่เฉยแล้วเออ
เสียงไง
เดี๋ยวนี้พี่เขาก็
เออ
นะครับตั้งแต่เขาเรียนมาก็เริ่มนิสัยดีนะครับผม
เออเสียง
คุณรักกันรักกันหนู
นะครับก็จะเล่นตามภาษาเด็กนะครับผม
ฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันหุ่นหันหน้ามาแล้ว เจ้าเจ้า นะโมเริ่มแล้วเริ่มเปลี่ยนแล้ว
โว้
โอ้ย พี่เพิ่มไม่ให้เล่นน้ำใด
โอ้
ไปเอาทำนี่ละทำนี่พ่อ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับผมแน่
เอ้ ย
เอาเร็วเอาเร็ว
นี่ก็รักกันแน่หอมหอมหอมจะหน่อยหอมนะเออหอมกันหอมกันหอม
เออเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลย หอมกัน
นั่นนั่นพี่เพิ่มเอาอีหลีได้
กัน
อ๋อแคบไปนั่นไปว่าไรเด้ออ๋อ
หอมหน่อย ติดไม้ติดไม้วันนี้ครับ
ไปไป
นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด
ไปทำไมล่ะ
subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม
กี่แส ลู
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้น้องเพิ่มพูน
กผู้ชายเล่นน้ำกันดนบ่ได้ค่ะนี่
Channel นะครับผมก็สวัสดีคร
ค่ะพี่เพิ่มัเป็นกำลังใจให้เด้
บ
โอ้ยยังหยา
อ โอ้ยเบิ่งแน่
ยังหยาไป
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไป
ครับผม เยอะใครนักเลงกันแท้วะ
ยังมาโอ้ยพอหามไว้เมียนเอาเด้อวันนี้ ลูกข่อยแม่แก้วล่ำเลย
หยาไปตรงคนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าว
มุนหลุยปุ๋ยเลยแล้วคุณครูตีแท้ๆละบาดนี้ หมูแล้วดื้อคักกูมู พอหำมาไปไว้ในเด้อนี่ หญ้าไม่น้อยยังไปตาปลูกดีเถอะ จังมาล่ำแม่ไปตาปลูกดี อยู่พี่
เออ คนละหน่วย
เอาบ่ได้ตัว อยู่ต่อไม่ได้เลย จะแวะบ้านไหนอีกเนาะสุดเสียบของเรานี่ เดี๋ยวเขาโรงเรียนจับให้คุณครูเลย คุณครูบอกว่าชอบแต่เด็กดื้อๆนี่แหละ ไม่ยอมนะคะ จะแวะอีก อ้าวจะแวะไปให้ได้เลย ไม่ยอมนะคะ เพราะคุณต้องตามใจนางนะคะนี่ แม่โมนางก็รักช้างทุกเชือกนะคะนี่ ช้างเด็กทุกเชือกเลย เสียงรถมาแล้วโอ้ยปุ่นอีพ่อดอย อีพ่อดอยมาเบิ่งเด้อลูกผู้ใดนี่สมาดื้อแท้ โอ้ยยางทะเลทลายเลย นี่ปูดาได้ปูรุ่นดาได้ เดี๋ยวแต่อารมณ์ค่ะบางหม่องก็บ่อยากลงน้ำเด้ค่ะ บางครั้งก็ไม่อยากเล่นโคลนตามทางนะคะบางครั้งก็อยากเล่นค่ะ เบิ่งบ่ได้เลยค่ะลูกชาย